สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภัทรวดีคำวัง วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ส่วนประกอบของขลุ่ยกันเลยนะคะ ด้านบนก็จะเป็นดาบขลุ่ยค่ะ ด้านล่างก็จะเป็นรูเป่าค่ะ มาดูด้านหลังเลยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นรูปากนกแก้วค่ะ ถัดจากรูปากนกแก้วมาก็จะเป็นรูค้ำค่ะ มาดูด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้าจะเป็นรูบังคับเสียงค่ะ มีทั้งหมดเจ็ดรูนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นรูร้อยเชือกค่ะ มาดูท่อนจับขลุ่ยเลยนะคะ จับแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาไล่โน้ตกันทีละตัวเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาฝึกเป่าเพลงช้างเลยนะคะ ท่อนแรกเดี๋ยวเราก็จะมาท่องโน้ตเพลงช้างก่อนเลยนะคะ โด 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 ลา ซอน ลา โด ฟา โด ลา ซอน ลา ฟา ซอน ฟา เร ฟา ฟา เร โด ฟา ฟา เร ฟา ฟา เร โด ฟา โด เร โด ลา ซอน ฟา เดี๋ยวเราจะมาวางตัวโน้ตเพลงช้างกันทีละท่อนเลยนะคะ โด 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 ลา ซอน ลา โด ฟา เดี๋ยวเรามาเป่ากันเลยนะคะ ท่อนต่อไปนะคะ โด ลา ซอน ลา ฟา ซอน เดี๋ยวเรามาเป่ากันเลยนะคะ ท่อนต่อไปนะคะ ฟา เร ฟา ฟา เร โด ฟา ฟา เร ฟา ฟา เร โด ฟา เดี๋ยวเรามาเป่ากันเลยนะคะ ท่อนต่อไปนะคะ โด เร โด ลา ซอน ฟา เดี๋ยวเรามาเป่าพร้อมกันเลยนะคะ ทีนี้เรามาเป่าพร้อมกันนะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ